ได้ข่าวมาว่าน้องมะแพงเขาโดนจับตัวไป วันนี้พี่ตุ้ยขอโชว์พาวช่วยน้องมะแพงซะหน่อย เผื่อว่าน้องมะแพงจะหันมาชอบรุ่นพี่อย่างเราบ้าง จะได้ไม่ต้องขอให้ฟ้าส่งใครมารักอีกแล้ว พูดมากว่าอยากลุยอยู่ไหนกันหมดเนี่ย ทำไมต้องหกล้มด้วยอ่ะ เฮ้ย เฮ้ยนี่เผลอ เอาเฮ้ยไปไหนหมดอ่ะ ยังไม่หายมันเลยเมื่อกี้อุตส่าห์แกล้งล้มเจ็บแล้วเนี่ย โอ้
สวัสดีครับ วันนี้ตุ้ยก็แสดงอยู่เวที Action on the Rock นะครับ นี่ก็คือผลงานนะครับ เป็นรอบ2นะฮะ
ได้แผลได้แผลได้แผล
ครับ ซึ่งสนิทกับพยาบาลนะครับ พยาบาลทำให้เจ็บเลยนะฮะ แล้วพยาบาลดัดฟันด้วยก็เลยไม่เจ็บ เกี่ยววะฮะ ไม่เกี่ยวนะฮะ เดี๋ยวรอดูรอบต่อไปครับ รับรองไม่มีพลาดนะครับ อันนี้หัวทิ่มกันไปนะครับ โชว์ฮากันไปฮะ แต่ผมเจ็บฮะ เจอกันฮะ
ปลอดภัย มีเธอที่เคียงข้างกาย สองเรา